สวัสดีครับ ผมนายรติกร ร่มสุข นักศึกษาชั้นปีที่1/3คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาพลศึกษา วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ประวัติความเป็นมาของกีฬาบาสเกตบอล บาสเกตบอลเกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2434 โดยมีผู้คิดค้นคือ ดร.เจมส์ สมิธ ครูพละศึกษาชาวแคนาดา เขาได้ประดิษฐ์กีฬานี้ขึ้นมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกายในช่วงฤดูหนาวโดยใช้ลูกบอลกลมและห่วงเป็นตะกร้าไม้ จนได้ปรับใช้มาในปัจจุบันเป็นห่วงและตาข่ายในแบบที่เราเห็นกันครับ กติกาพื้นฐานครับ บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่แข่งระหว่าง2ทีม ทีมละ5คน และมีเป้าหมายคือการนำทำคะแนนให้ได้มากกว่าฝ่ายตรงข้าม ด้วยการชู้ตลูกบอลลงห่วงของทีมตรงข้าม ลูกบอลที่ลงห่วงจะได้2หรือ3คะแนน แล้วแต่ระยะยิง ส่วนการโยนลูกโทษจะได้1คะแนน การแข่งขันจะมีทั้งหมด4ควอเตอร์ครับ ควอเตอร์ละ10นาที ตามกติกาฟีบ้าหรืออีกลีกหนึ่ง12นาที ในกติกา NBA ทักษะที่ต้องมีครับมี5อย่าง การเลี้ยงบอล การส่งบอล การรับบอล การยิงบอล และการป้องกันครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการฟาวล์ เช่น การชน การผลัก หรือการปัดบอลขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยิง อุปกรณ์มีไม่กี่ชิ้นครับ มีลูกบาส สนาม 28 เมตรคูณ15 เมตร ห่วงบาสที่สูงจากพื้น 3 เมตร และผู้เล่นต้องใส่รองเท้าตามความเหมาะสมของสนาม ประโยชน์ของการเล่นบาสเกตบอลครับ บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ สังคม บาสเกตบอลในประเทศไทยเริ่มเข้ามาในช่วงประมาณ พ.ศ. 2466 โดยมีการนำมาเล่นในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ปัจจุบันประเทศไทยมีการแข่งขันในตั้งแต่ระดับโรงเรียน มหาวิทยาลัย ไปจนถึงระดับมืออาชีพ เช่น ไทยแลนด์บาสเกตบอลลีก และยังมีนักกีฬาคนไทยที่สร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ ความนิยมของบาสเกตบอลในระดับโลกนะครับ บาสเกตบอลไม่เพียงเป็นการกีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นวัฒนธรรมระดับโลก เราจะเห็นเด็กๆทั่วโลก ตั้งแต่ในอเมริกา ยุโรป จนถึงเอเชีย ต่างหยิบลูกบาสขึ้นมาเล่นกัน นักกีฬาชื่อดังอย่างไมเคิล จอร์แดน โคบี้ ไบรอันต์ หรือเลบรอน เจมส์ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ทั่วทั้งโลกเรียนรู้ถึงความพยายามอดทนและการไม่ยอมแพ้ บาสเกตบอลกับชีวิตจริง สิ่งที่บาสเกตบอลสอนเราให้ดีที่สุด คือการทำงานกันเป็นทีม เพราะแม้คนหนึ่งจะเก่งเพียงใด หากไม่ร่วมมือกัน ทีมก็ไม่มีวันชนะ เช่นเดียวกับในชีวิตจริงที่เราต้องรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น เคารพความเป็นผู้อื่น ความคิดเห็น และช่วยกันแก้ปัญหา เพื่อให้ประสบความสำเร็จร่วมกัน สรุปท้ายสุดนะครับ บาสเกตบอลไม่ใช่เพียงกีฬาเพื่อความสนุก แต่ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคมครับ ร่างกาย จิตใจ สังคม ร่างกาย เช่น เสริมสร้างกล้ามเนื้อ หัวใจ และปอดให้แข็งแรง จิตใจช่วยให้มีสมาธิครับ สังคม เพราะต้องทำงานกับเพื่อน เป็นการฝึกน้ำใจนักกีฬาไปในตัวครับ ใครที่อยากมีกล้ามเนื้อแข็งแรง สมาธิที่ดี และได้เพื่อนใหม่ ลองเล่นบาสเกตบอลดูครับ เพราะบาสเกตบอลจะเป็นมิตรภาพกันทุกสนาม มีความสุขในการเล่น ไม่มีใครเหยียดใครครับ ขอบคุณมากครับ